เปิดแล้วจ้ะ เราจะมาลุ้นนะคะ
เปิดได้ไหมคะ
เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้อะไรบ้างค่อยๆนะคะ
อุ้ยเธออย่า
ลึกเกิน
อย่าลึก
อ้ายมันไปไหนอะ
อย่า
อย่ามันลึกเกิน
ใช้มีดเซ็ตเยอะไป
ได้แล้ว
ระวังมือค่ะ
เธอ
มีดทำไมยาวขนาดนั้นล่ะจ๊ะ
เอาออก เธอเจาะลึก
ฝั่งนี้ยังไม่เปิดเลยจ้ะ
ว้าว มีอะไรบ้าง
ไหนดูนี่มีอะไรบ้างไปย่า
น้ำหอมแน่เลยค่ะ
ไม่เห็นมีซองแดงเลย
นี่อาจอยู่ข้างใต้
หรือเขาจะเซอร์ไพรส์ด้านล่างก็ได้
ไหนเลยค่ะ
น้ำหอมค่ะ
นี่คืออะไร
น้ำหอมทั้งนั้น
เอาออกมาค่ะ มีอะไรบ้างจ้ะ
ใช่ไหมน้ำหอมหนักหนัก
มันน่าจะมีพวกครีมเฮ้ยครีม
น้ำหอมอันเล็ก
กับสบู่ค่ะ
มีกระเป๋าน่ารักด้วย
เอาค่ะ เร็วค่ะ
อยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ในกระเป๋าเหรอ
เปิดค่ะ
อะไรอ่ะ
power bank
มู
พอจะไว้ข้าง
อุ้ย
จริงด้วย
อุ้ยได้เท่าไหร่ดูจี
จริงปะเนี่ย
กระเป๋าค่ะ
มาตรงนี้จ้า มาตรงนี้ เปิดค่ะ เปิดซองแดงจ้า
สู้
500
โอ้ได้500ค่ะ โอเค
อุ้ย